สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็น Foot Drop นะครับสำหรับคนเท้าตกนะครับอันนี้จะเป็นของไทยนอประเทศอินเดียนะครับอันนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการใส่นะครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีบอกไซส์อยู่ นะครับ มีบอกไซส์ว่าขนาดเท่าไหร่ไซส์ S M L XL นะครับ หน้าตาก็จะเป็น แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำนะครับตัวพื้นนะครับก็จะเป็นฟองน้ำทั้งหมดเลยนะครับนิ่มๆด้านข้างก็จะเป็นพลาสติก นะครับวิธีการใส่เราก็แกะตัวนี้ออก นะครับแกะตีนตุ๊กแกออก ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เราก็เอาเท้าใส่ครับ จะมา ใส่กับเข็มดู จะรัดช่วงปลายเท้านะครับดึงให้ แน่นนะครับ นี่อีกอันนึงเราก็รัดตรงข้อเท้านะครับอันนี้ก็ช่วงด้านบน นะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ นี่เราก็สามารถบางคนเท้าตกก็ไม่สามารถใส่รองเท้าได้นะครับอันนี้เราก็สวมรองเท้าได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ